มีคนอยากทานมื้อเดียวเหมือนผมนะครับ แล้วก็ขอให้รีวิวอาหารที่ผมทานในหนึ่งมื้อนั้นมีอะไรบ้าง ต้องเรียนทุกคนอย่างนี้ครับ ผมกินอาหารเท่าที่เรามีอยู่ในฟาร์มเป็นหลัก ข้าวเราปลูกเอง ผักก็ปลูกเอง การเพาะปลูกที่นี่ทุกอย่างล้วนเป็นแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้สารเคมี โดยเฉพาะพวกยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนี่อันตรายมากนะครับ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ซื้ออะไรจากข้างนอกเลยนะครับ ก็จะมีซื้อบ้างในบางอย่างที่เราไม่มีหรือยังผลิตไม่ได้นะครับ เช่น เห็ดหรือโปรตีนเกษตรที่เอามาใช้แทนเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ผักหรือผลไม้บางอย่างนะครับ สำหรับการปรุงอาหารนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้เลิศหรูดูแพงอะไรเลย โดยส่วนตัวผมชอบทานน้ำพริกกับผักสดหรือผักลวกมากนะครับ ดังนั้นในแต่ละครั้งจะเห็นว่าผมทานผักและก็ผลไม้เป็นหลัก ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นต้องเพิ่มวิตามินและก็แร่ธาตุจากผักและก็ผลไม้นี่แหละครับ และผมเป็นนักมังสวิรัติมานานมากกว่า 36 ปีแล้วนะครับ จะได้แหล่งโปรตีนจากถั่วแล้วก็ธัญพืช แม่ผมมักจะต้มถั่วต่างๆมาให้กินบ่อยๆนะครับ เห็ดก็มีโปรตีนแต่ก็จะมีปริมาณที่น้อยกว่าถั่วแล้วก็ธัญพืชนะครับ นอกจากนี้ก็จะยังมีเทมเป้ที่ผมทำกินเองแล้วก็ขายให้ทุกคนด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับทุกตัวแล้วเทมเป้จะเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เป็นโปรตีนสายสั้นที่ร่างกายของเราพร้อมดูดซึมได้เลยนะครับ แล้วก็ยังให้วิตามิน B12 ด้วย ใครที่เป็นสายมังสวิรัติเจหรือวีแกนต้องห้ามพลาดเทมเป้เด็ดขาดนะครับ จากที่ผมได้เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนี้เห็นไหมครับว่าการปฏิบัติตัวของผมนั้นเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ ไม่ได้ไปสรรหาอาหารการกินที่มันแพงๆ เช่นต้องกินกุ้งมังกรตัวละหมื่น หรือเนื้อวากิวกิโลละ 6-7 พันบาทนะครับ พอเรากินเข้าไปแล้วเป็นไงครับ สุขสมอารมณ์หมายที่ได้ตามใจปากไหม สุดท้ายมันก็ขับถ่ายออกมาเป็นอุจจาระอยู่ดีถูกไหมครับ แล้วเราจะไปทำให้ชีวิตมันยุ่งยากแล้วก็เป็นภาระที่ต้องดิ้นรนหาเงินหาทองมาจ่ายเพื่อปากตัวเองทำไมกันล่ะ ถูกไหมครับ ความจริงแล้วร่างกายของเราทุกคนนั้นต้องการอาหารเพียงเพื่อยังชีพเท่านั้น เอากันตรงๆนะครับ บางครั้งเราก็กินอาหารไม่ครบ5หมู่หรอก ชีวิตมันก็รอดได้ใช่ไหม แต่ยังไงก็ตามเราก็ควรจะทานอาหารให้ครบ5หมู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องไปซีเรียสมากนักเลยนะครับ และทุกคนเชื่อไหมครับว่าแค่กินอาหารเพียงวันละ1มื้อนั้นก็เพียงพอที่จะเลี้ยงชีวิตของเราได้แล้ว ผมเองก็พิสูจน์ด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ไอ้ที่เรากินกันหลายๆมื้อนั้นสังเกตตัวเองให้ดีๆนะครับ ส่วนใหญ่มันกินเพราะความอยาก ไม่ใช่เพราะร่างกายมันหิว มันต้องการอาหารจริงๆ ใช่หรือไม่ใช่ ในทางพุทธศาสนานั้นสอนให้เราเข้าใจชีวิตว่า ชีวิตของเราทุกคนนั้นประกอบไปด้วยสองส่วน คือรูปกับนาม รูปกับนามที่หยาบที่สุดก็คือรูปที่เป็นกายของเรา นามก็คือจิตใจของเรานี่เองครับ รูปกายนี้อยู่ได้ด้วยอาหารที่เรากินนี่แหละครับภาษาทางธรรมเรียกว่ากวลิงกลาหาร ส่วนจิตใจของเรานั้นอยู่ได้ด้วยผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารและก็วิญญาณอาหาร ส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือจิตใจนี่แหละครับ ที่เราต้องพัฒนาให้มีจิตใจที่สูงขึ้นสมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจชีวิตแล้วเราจะไม่รู้สึกลำบากครับในการทานมื้อเดียว ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าการทานมื้อเดียวนั้นให้ผลที่ดีทั้งทางกายและก็ทางจิตใจอย่างมาก ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่14พระสุตตันตปิฎกหน้าที่101กกจูปมสูตรบันทึกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เราฉันอาหารมื้อเดียว เราเมื่อฉันอาหารมื้อเดียวย่อมรู้สึกว่ามีอาพาธน้อย มีความลำบากกายน้อย มีความเบากาย มีกำลังและอยู่อย่างผาสุก มาเถิดแม้พวกเธอก็จงฉันมื้อเดียว และเวลาใดที่ควรกินมื้อเดียวซึ่งมีหลายคนชอบถามกันมาเยอะมากนะครับจริงๆไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวในเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ไม่ควรกินหลัง6 โมงเย็นนะครับเพราะร่างกายไม่ได้เอาไปใช้เผาผลาญอะไร มันจะไปสะสมเป็นไขมันแทนนะครับ และในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่12สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสหน้าที่173กีตาคิริสูตรบันทึกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราฉันโภชนะเว้นการฉันในราตรีเสียทีเดียว และเมื่อเราฉันโภชนะ เว้นการฉันในราตรีเสีย ย่อมรู้คุณถึงความเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง กระปี้กระเป๋ามีกำลังและอยู่สำราญ แม้ท่านทั้งหลายก็จงมาฉันโภชนะเว้นการฉันในราตรีเสียเถิด หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนที่ปรารถนาจะเป็นผู้ฝึกตนในการทานมื้อเดียวและเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สวัสดีครับ